ห้าสิ่งต้องห้ามสำหรับรถเกียร์ออโต้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแก้มที่เต็นท์รถ Triple-T นะคะ ห้าสิ่งต้องห้ามสำหรับคนขับเกียร์ออโต้ต้องรู้ มีอะไรบ้างไปดูค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การกด kick down สำหรับรถที่มีปุ่ม kick down หรือการกระแทกคันเร่งเพื่อเร่งแซงบ่อยๆทำให้เครื่องเกียร์พังเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สองไม่ควรเร่งเครื่องอยู่กับที่และสับมาเกียร์ D นะคะ จะทำให้ออกตัวไวกว่าก็จริง แต่ทำให้เกียร์พังไวยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่สามเวลาจอดติดไฟแดงไม่ควรเข้าไปที่เกียร์ P นะคะ แต่ควรเข้าไปที่เกียร์ N เพราะว่าเกียร์ P จะทำให้รถไม่ไหลก็จริง แต่จะทำให้ชุดเกียร์ชำรุดเร็วกว่าที่คิดค่ะ ข้อที่สี่เวลาลงเนินห้ามเข้าเกียร์ N แล้วปล่อยให้รถไหล เพราะจะทำให้น้ำมันไม่เข้าไปเลี้ยงระบบลูกท้องและระบบเฟืองเกียร์นะคะ ให้เข้าเกียร์อื่นที่ไม่ใช่เกียร์ N ค่ะ ข้อที่ห้าเวลารถชำรุดหรือเสียหาย ห้ามลากทั้งสี่ล้อ ให้ลากเฉพาะล้อที่ไม่ได้ขับเคลื่อน เพราะจะทำให้น้ำมันเกียร์ไม่เข้าไปเลี้ยงระบบเกียร์และจะทำให้เกียร์พังไวยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือ ห้า สิ่งต้องห้ามที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คลิปหน้าจะมีเกร็ดความรู้ดีๆอะไรมาแนะนำฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย